วันทิตวาครุ อาจารยังเมสกรยังสพิทยนังสพระโทสังวินาศสันติ สิริเทพาอริยวิโยมเหสุรังปทวสังวิสุทธิเทวี สัทธิประสังเม มาตุ มาระสิทธิ10 นิ้วข้าพระเจ้า ผู้ประกอบพิธีกรรม จะขอนอบน้อมสักการะ องค์ประถมองค์ประธาน ในพิธีการบวงสรวง เจ้าปู่พระยาศรีสัตนคราช เจ้าย่ารัตนวดีศรีสัตตยานี ในวันที่7 เดือน 7ตามประเพณีของชาวนครพนม จะกราบก้ม กราบบาท ดังทิพยราช แห่งพระองค์ ในนามแห่งเจ้าปู่สัตตนาคา ที่ได้เสด็จขึ้นมาเป็นองค์ประธาน ในพิธีการบวงสรวง ในกาลครั้งนี้ด้วยเถิด ครั้น เมื่อได้ เวลา มาหนึ่งเลิก จะขอเบิก องค์การ งาน บวงสรวง จะ อัญเชิญเจ้า พระคุณปู่เสด็จมา ประทับ ยังพิธี สาดุดีเทวา นาคา นาคินี14 กุง บาดาล จงบังเกิดเน ได้ฤกษ์เปิดพิธี ดังบวงสรวง กราบเรียนเชิญท่านเจ้าภาพ คุณพ่อบัวจันทร์ คุณแม่รัตนา จุดเทียนชัยนาปูสตะ นาคังณบัดนี้ เรียนเชิญนะครับคุณพ่อบัวจันทร์คุณแม่รัตนา ตัวสง่านะครับจะได้ทำการจุดเทียนชัย นะครับ ต้นเอกเพื่อเป็นการนอบน้อม ทูลอัญเชิญนะครับดังพิธีการบวงสรวงเจ้าปู่สตะ นาคาพญานาคราชเจ้าย่ารัตนวดีศรีสัตยนี นะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ นะโมนมัสสิตวาข้าเตประสีตีพิธีพิสิทธิสุทนวางที่คุณอดุลยเทพ มหิทธิมเหสราธิบดีบรมปรเมศสุสวรสลิตดำรงศักดิ์ เรเอกอัครชิรหัตวัชรินปิสุทัตทิพยเทวราช และอมรนิวาสสัตพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ การบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าจะกระทำพีกรรม บูชายาคพิธีตามกรติประเพณีบรรวิสัยจารีตโบราณ ขอเดชะอานุภาพ อภินิหารสัพพอำนาจธรรมสุจริต มหิทธิเทพนาคาสตนาคาและนาคินีทุกพระองค์ จงประสาทประสิทธิ์กิจพิธีโดยอิสรานุภาพ ขอพรท่านท้าวสตนาคา เจ้าย่ารัตนวดีศรีสัตยนี พร้อมทั้งวงวานนคราชนาคานาคีทุกพระองค์ บัดนี้เสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทพระพรชัย ประสาทให้กิจให้แก่ท่านคณะท่านเจ้าภาพ สัพพระอำนันต์จักรวาลภูมิภพ ไกวันสัพพเกาะละเมาะฝั่งอลันลุขาดาวารีสิงขอนชนถา ดำเนินหืนหาวสถานพิมานมอดอมรทิพย์เทวสำนัก ขอพรแห่งพระยานาคราชอันศักดิ์สิทธิ์ จงทรงเทวกรุณาเสด็จลงมาบำรุงรักษาข้าเทองค์พระยาสัตตนาคราช ตลอดถึงเหล่าพญานาคานาคีผู้มีบารมีอำนาจผู้เป็นบริวาร ข้าพเจ้าก็ขออัญเชิญเสด็จลงมาประสิทธิประสาทด้วยพระพรชัยในมณฑลพิธี ตลอดถึงมาคุ้มมาคองมาป้องมากัน มาหนุนมานำมาส่งมาเสริม มาประกาศสิทธิประทานพรชัยให้กับธุรกิจหน้าที่การงานของคณะท่านเจ้าภาพที่ได้จัดทำ ขอให้จงเจริญรุ่งเรืองสถาพรผล เกิดแต่สิ่งมงคลใหญ่เก้าประการและความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จ ในธุรกิจหน้าที่การงานทุกประการด้วยเทอญ อิมินาสการินะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการินะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการินะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อิติปิโส วิเสสีอิ อิเสสีพุทธนามิอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ ปัญจมารีชิโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง จตุสจังประกาเสสิ ธรรมตยิเอเตนะ สัจวัชเชนะโหตุติชยมังครัง นะโมเมสัพพเทวานัง สัพพครหะจเทวานัง สุริยันจะ ประมุญจะทะสสิภุโม จะเทวานังวุโทราพังภวิสติ ชีโวสกโรจะมหาราพังโสโรราหูเกตุจะมหาราพังสัพพพยังวินาศสันติ สัพพทุกขังวินาศสันติ สัพพโรคังวินาศสันติ ลัคนาอรหังวันทามิสัพพทาสัพเพเทวามังปรยันตุเอเตนะสัพพะมังคระเชนะสัพพโสถี พระวันตุตีพระวันตุมี ข้าพระเจ้าขอประนมกรขึ้นเหนือเสียนสิลูด เทพไทยเทวดานาคาและนาคินีจงเสด็จลงมาเปรมปีปราโมทมโนสาร เลองค์เหล่าบริวารแห่งพระองค์ท่าน โปรดเสด็จเสมอสมัยเทียบประทับดังพิธีการบวงสรวงบูชาด้วยเทิน สรชังสเส นางสะพานทุงนเรนทางภริตา นุภาวงอุสัทธารคตุติภริตวานะเมต ตังสเมตาพระทันตัง อวิคิตจิตตาภริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระ ตะเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนะ ขะหันเดเคหะ วัตุมไม่เขต เต เทวาชระคระวิสเมยคคันทัพพระนาคาติ ทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธวเม สุนันตุ องค์การบวงสรวงพระยาศรีสต นาคราช อยัม ประทันตา องค์การเชิญพระยา นาคราช อยัม ประทันตา องค์การเชิญเจ้ายารัตนวดี ศรีสัตยนี อยัมประทันตา พระศรี มหาฤกษ์เบิกพระศรี มหาชัยวาย พระไตรรัตนา นิเอปชตาชเนติ กาบมุนีคุณาจารย์เบิก วิมานแดนสวงเบิกเหล่าปวง สวรรค์เบิกสวรรค์อีสวนวรราชเบิก โพมาธาดาเบิก ป้ายกิษณะ นารายส่องแสงชาย สักกรินองค์อินเหม มราชทะเริงอาจเอลาวันชูด ช่วงดวงมหาจินดา เมฆคาราโร ลัดลามมาสุน สัตว์ผู้ควันเปียงเปียงเปียง ตีโลกพังคินองนาคิน เยื้องกาย พุทธสุบายยาย ชิมพีเหล่า ลือสีคนทันเทพเทวันแปด ทิศพิษประธรณีสีพระโพ ศพนพพระบิดาจอม ปู่พาปู่เจ้า สมิงพายเลียงรายพระเสือ เมืองพระทรงเมืองเรืองฤทธิ์พระสยามเลิศทิลาดลุปกาว เป่าร้องเสสองสาธุการข้าพระเจ้าจะน้อมเชิญ เทวดาอารักษ์ในนามเจ้าปู่พระยาศรีสตะ นา ข้าเจ้ายารัตนวดีศรีสตะยานีแห่งนคร พระนมลูกจะขอกราบบังคมเชิญดวงทิพยราช แห่งองค์ยานเสด็จเทียบประทับดังเทวรูป จงมาประสิทธิดังพิธีการ บวงสรวงใน สวนเกษตรคุณพิชยนานเลขที่477 478 หมู่ 19 บ้านโนนอาลีตำบล ปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาพร้อมทั้งคุณบิดร และคุณมารดาทั้งคุณ พี่ ป้านาอาวงศาคณาญาติพร้อมครอบครัวข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญพระองค์เสด็จลงเทียบประทับบัลลังก์ทองผุด พองมณฑปราชวัตร ทั้งห้า มาบรรจบเป็นบุษบกเรือนทองดังบายสี แห่ง บารมีปากชามทั้งซ้ายและขวาบายสี บัลลังก์พญานาคราชทั้งเจ็ด พระเศียรข้าพระเจ้า จะขออัญเชิญ เสด็จลงมาเทียบประทับให้เป็นมงคลเป็นประธานในพิธีณ บัดนี้ ด้วยทั้ง ณโอกาสบัดนี้ขอเรียนเชิญนะครับทางคณะท่านเจ้าภาพนะครับช่วยกันจุดธูปปักเครื่องสักการะได้เลยนะครับ อิติปิโสพระความือของข้าพระเจ้าทั้ง10 นิ้วจะขอพระนมนมัสการไหว้ข้าพระเจ้า จะขอสรรเสริญเจริญพระคุณถึงคุณพระบิดร21คุณพระมารดา12คุณแม่พระโพธิศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรมเจ้า38คุณพระสงฆ์เจ้า14คุณพระ อาจารย์10ที่คุณอุปชาคุณพระกรรมวาจาจารย์ คุณพระอนุสาวนาจารย์พระธรณี21คุณไฟ6คุณลม7คุณอากาศ10คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณนิสวาอาต คุณอัศวาตคุณปัสสวาตคุณณดวงแก้วทั้งสามประการคุณศีลห้า คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4คุณผล4คุณพระนิพพาน1จึงรวมเป็นเก้า คุณศีลบารมีทานบารมีเนคขมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติ บารมีสัจจะบารมีคุณอธิทานเมตตาคุณพระคาถาระยันตกุฏพิสมร คุณพระประเจตมงคลคุณพระธรรมเจ้าทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ปรันตาเจ้า คุณพระปิฎกทั้งภายนอกและภายในคุณพระศรีนาวัวคุณพระศรีตาไฟ คุณพระศรีนารอดคุณพระศรีนารายคุณพระศรีสมมิตรคุณพระศรีที่มีฤทธิ์ทั้ง108พระองค์อันทรงฤทธากาพระเจ้าจะขออัญเชิญมา พุทธังทาปสะธัมมังทาปสะสังฆังทาปสะวันทิตวาอาจริยปาทังอันตรายะ วินาศสันติสิทธิพุทธาสิทธิธัมมาสิทธิสังฆาสิทธิเตชาทยสิทธิพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังมาตาปิตาครูอาจารยเทวาสัพพระคุณโสธีพระวันตุเม อิติปิโสพระกวาข้าพระเจ้าจะนมัสการถึงคุณแก้วทั้งสามประการคือสิ่งประเสริฐในโลกาพระพุทธังพระธัมมังพระสังฆังแก้ว ทั้งสามประการอันเป็นประธานในโลกาข้าพระเจ้าจะนมัสการถึงพระศรีอริยเมตไตรพระสักยมุนีโคดมพระบรม ไตรโลกนาถจงเสด็จลงมาอยู่เหนือเกศาแห่งข้าพระพุทธเจ้าข้าพระเจ้า จะนมัสการถึงพระองค์อันทรงพระธรรมพระกรรมฐาน 84,000 พระธรรมขันธ์จบพระปิฎกกันไตรพระวิสูตร พระวินัยทั้ง8ทนานพระไตรลักษณ์พระอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์คือพระวิภังค์พระสังคินีพระธาตุ ทัคคาถาพระคาถาวัตถุพระยมกพระมงคลบัญญัติภาษาลีลิกธาตุทั้ง17ทนานพระโมคคราพระสารีบุตร พระอุปคุตพระอนุรุทธเถระพระกวดีพระอุบารีพระกัสสปะเถระเจ้าพระพุทธสิหิง พระอานนท์พระปฏิมากรพระพุทธสิกขีพระชิมพีพระจักรจายาเถระพระพุทธบาท พระปรมัตถพระเตมีราชประธาตุพระชินราชพระชินสีพระศรีสักยมุนีพระเจดีย์พระศรีมหาโพธิ์พระศรี มาชัยพระอุโบสถพระปัจเจกโพพระเจ้าสิริสุโธธนะอันเป็นพุทธบิดาประนาง สิริมหามายาอันเป็นพุทธมารดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์9,900,000 84,000 พระธรรมขันธ์ปรันตาเจ้า คุณพระปิฎกทั้งภายนอกและภายในคุณพระ อินสวนพระนารายณ์พุทธคิเนศพุทธคินายพระพุยพระพายองค์อุมาภควดีพระรักษมีพระสรวตีนางธรรมนีมณีเมฆราพระอินทร์ พระพรหมพระยมพระการท้าวจตุรกบาลทั้งสี่พระมาตุรีหัสกัลลิทิโพบาหนะพระพิรุณ พรหมโรคพรหมจักรทิพยเนตรพิคเนตเพชรรู้กันปัญจยมนาแม่พระธรณีแม่พระคงคา แม่พระเพิงแม่พระพายนางกวักแม่พระโพสพเขาพระสุเมรุราชท้าวไปจิตรสูรพระยาคุด พระยานาคบาอานนท์คชสีราชสีอินทรีดงพระพิราบาสุขีภารีหนุมานองคตชมพูพาน พระรามพระรักพิเภกหัสดายุกุมปกันอรหันต์กินรีกินรากินนรเพชรพยธรไกรสอนกุมปกันอนันตยักษ์ วานุราชอินทรชิตลามสูนเรืองฤทธิเทพอรชุนกบินนุราชนตเสนทั้ง 84,000 มาเป็นบริเวณ ข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญพรหมปโรหิตาท้าวสบดีพรหมอารักษ์อันเป็นประถมมิจักรวาล อารักษ์ในวิมานภูมิปรึกษาอารักษ์เทวดาเดินเหินในอากาศเทวดาในชั้นจตุมหาราชสวรรค์ เทพเทวดาในชั้นดาวดึงสาและชั้นดุสิตานิมานรดีชั้นจักามาประจรโสรสพรหมา ทั่วทุกเทวสถานบัดนี้ด้วยอธิตเตโชชัยไตตึงทโรกธาตุข้าพระเจ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทประทานพรในแก่ท่านเจ้าภาพด้วยเทินอธิตเตโชชัยไตตึงทโรกธาตุข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญเสด็จลงมาประสิทธิ์ประสาทประทานพร ให้แก่ ครอบครัวของท่านเจ้าภาพด้วยเทิน อิติปิโสพระกวาข้าพระเจ้าจะขออัญเชิญ เสด็จลงมาประสิทธิประทานด้วยพระพรชัยณโอกาสบัดนี้ ด้วยเทิน ต่อไปก็คณะท่านเจ้าภาพนะครับปักธูปไปด้วยแล้วก็กล่าวคำถวายตามไปด้วยนะครับ อัคคี พระหู บุพพังสการะ วันทนังพรหเมธพรหมังอินทริยังเทวานังอาจาริยเทวะ นาคราชนาคานาคีปูสัตตนาคราชเจ้าย่ารัตนาวดีศรีสัตตยานี เทวตาอาคันตุกะสาธุกังมุนิวระ วจนังนะมัสสะ การิยะเทวโสถีพระวันตุเม ยะมหังนาคราชอาจาริยังสรณังคโต อิมินาสการเรนตัง อาจาริยังอภิปูชยามิ อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนังโภชนานังทีปะ ทูปะ ทะมังสการะวันทนัง อุเทวานังคุรุอาจาริยังสัพพทาติอหังวันทามิ อิมัสมิงมงคล จักวารังพระวิสติ ชัยโย ชัยโยนิจังสัพพทุกขังวินาศสันติประติสนธิตังมหาราโพ ชัยโยนิจังพระวันตุเม ข้าพระเจ้า เอ่ยชื่อนามสกุลนะครับ ขอนอบน้อม ถวาย องค์การเครื่องบวงสรวงบายสี ดอกไม้ธูปเทียน กำยานกลิ่นหอมเครื่องสักการะ ทั้งหลายเหล่านี้ ที่ข้าพเจ้าได้จัดสรร ด้วยจิตด้วยใจ เพื่อความนอบน้อม สักการะขอพร สิ่งหนึ่งประการใด เกินไปบ้าง ขาดไปบ้าง ขอท่านปู่ ขอท่านย่าอย่าสั่งซึ่งเมตตา กรุณา อำนวยอวยพร เมตตาให้แก่ลูกแก่หลานทุกรูปทุกนาม ที่เดินทางมาวันนี้ หากลูกทำดี ให้ลูกได้ดี หากลูกทำดี ให้ลูกมีความสุข ให้ลูกหมดทุกข์มีโชคมีลาภมีเงินมีทองหมดหนี้สินสำเร็จกิจในธุรกิจหน้าที่การงาน ขอบารมีเสด็จปู่เสด็จย่า ช่วยเปิดทิศทาง เงินทองโชคลาภและธุรกิจ ทุกสิ่งทุกประการให้จงสำเร็จ ประกาศสิทธิ์โดยเร็วพลัน ทุกประการ ทุกความเจริญณบัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ องค์การอัญเชิญบวงสรวงนะครับถวายเครื่องสักการะก็เรียบร้อยหลังจากนี้ก็เรียนเชิญคณะนางรำได้เลยนะครับ